สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านมาตัดหญ้าให้วัวอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า ดูเหมือนว่า <laughs> วัวเราจะไม่มีแหล่งอาหารแล้วนะคะทุกคนนี่น้ำท่วมแล้วค่ะ ปกตินะคะ พื้นที่แถวนี้เนี่ยจะเป็นหญ้าทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็โซนทางนู้นก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นหญ้าค่ะ เป็นหญ้าเขียวๆอย่างนี้เลย แต่ว่าณตอนนี้น้ำท่วมแล้วค่ะทุกคน โอ้ยแหล่งอาหารของวัวเราน้ำท่วมไปหนึ่งที่แล้วค่ะ วันนี้ก็พ่อบ้านก็มาแบกนะคะ เพราะว่าสาวผู้ไทยกับพ่อบ้านจะไปอ่าอีกที่หนึ่งเนาะ อีกสวนหนึ่งนะคะ เตรียมลงยางนะคะทุกคนค่ะ ปลูกยางเพิ่มนะคะ ก็เลยจะมาหาหญ้าให้วัวกินนะคะทุกคน พอลงมาเห็นแล้วก็ โอ้ น้ำท่วมน้ำขึ้นเยอะมากค่ะ ฝนตกแค่ไม่กี่วันนะคะ จากแบบน้ำที่แห้งๆเลยขึ้นมาแถวนี้ท่วมหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห แสดงว่าถ้าตกอีกสักครั้งหนึ่งนี่ก็คือไม่เอาไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เสียดายมาก หญ้าสวยมากเลยนะคะ วัวสาวผู้ไทยชอบมากนะคะ หญ้าแบบนี้เนี่ย สงสัยต้องเปลี่ยนไปเอาที่ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ท่านใดที่แบบเจอปัญหาแบบนี้บ้างคะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ ก็คือตรงนี้น่ะ ต่อให้จะเป็นฤดูแล้งนะคะ ฝนไม่ตกก็จะยังชุ่มน้ำอยู่นะทุกคนค่ะ แถวนี้เนาะ หญ้ามันก็จะสวยในฤดูแล้งเราก็สามารถมาเก็บเกี่ยวได้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นหญ้าฟรีหญ้าธรรมชาติเลยเนาะ แต่ถ้าฤดูฝนเราก็ต้องเปลี่ยนที่ใหม่นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้ำขึ้นแล้วนะคะทุกคน ใครเจอปัญหาแหล่งอาหาร <laughs> สูญหายไปนะคะ หนึ่งที่แล้วค่ะทุกคน โอ้ย ดูสิคะ มันก็เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ ฤดูฝนฝนมาก็ต้องมีน้ำนะคะ ฤดูแล้งฝนไม่ตกน้ำก็ลดนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เราอ่า เราก็สามารถมาหาปูหาปลาได้นะคะสำหรับที่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าอ่าพอน้ำมันลดมันก็จะมีหญ้าสวยๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็ผักบุ้งก็เยอะด้วยนะคะสำหรับหนองนี้เนาะ เสียดายมากเลยค่ะ หญ้าอยู่ฝั่งทางนู้นนะอ่อนมากๆเลย สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านว่าจะรีบมาตัดแต่ว่าไม่ได้มาหลายวันนะคะ เนื่องจากเราก็กรีดยางเก็บยางนะคะหลายภารกิจเนาะ มันก็เลยไม่ได้มานะคะทุกคนค่ะ ก็เลยแบบนี้นะคะ น้ำท่วมเลย โอ้ยเสียดายหญ้ามากค่ะทุกคน ว่าจะได้กินหญ้าอ่อนๆ วันนี้พ่อบ้านก็น่าจะตัดได้ประมาณ สองสามแบกนะคะทุกคน น่าจะได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นแล้วเนาะ แต่ก็เอาพอให้วัวเราได้กินก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือชุ่มหมดเลยนะ ถ้าเป็นฤดูแล้งมันก็จะแห้งหมดเลย แต่ตอนนี้ก็นี่ค่ะ น้ำขึ้นมาแม้แต่ทางเดินก็ยังเดินลำบากค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เอาประสานอาหารงัว อะไรนะ มันคือไข่อะไร ไข่ขี้กระปาบเหรอ อ่ะไปที่แหล่งใหม่กันค่ะทุกคนรอติดตามกันนะคะ ว่าสาวภูไทจะไปแหล่งไหนอีกนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นหญ้าอะไรนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าฟรีนะคะ สาวภูไทไม่ค่อยได้ซื้อหญ้าให้วัวหรอกนะคะก็เอาหญ้าธรรมชาตินี่แหละแล้วก็ขอ อ่ะลุงป้านะอาบ้างนะคะคนที่เขาไม่มีวัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องสาวภูไทชาวสวนให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า